จากกรณีนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์ได้รับโทรศัพท์มือถือของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์จากนายสุขเนียน ไฮเดราจา หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อของบังแจ็คชาวปากีสถานที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยนายแพทย์ธวัชชัยได้เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเวลาเที่ยงคืนกว่า วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา และจะส่งมอบโทรศัพท์มือถือของแตงโมให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ที่หลายคนรู้กันดี ส่วนทางด้านแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในคนบนเรือก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าได้มือถือมาแล้ว หวังว่าจะรีบหาข้อเท็จจริงให้กับรูปต้องสงสัยระดับโฟโต้ฮันต์นะคะ อยากเห็น reaction คนดีพูดประเด็นนี้ตอนเห็นผลพิสูจน์เป็นประจักษ์ว่าไม่ได้ตัดต่อ รอชี้แจงผลรูป 17 ล้านวิวนะคะ คณะชวนประชาชนอุปทานหมู่อุ๊บ และยังมีข้อความทิ้งท้ายประมาณว่า ขอสารภาพตรงนี้ชัดๆเลยนะคะว่ากลัวมาก กลัวว่าหลังจากพิสูจน์ข้อเท็จจริง คลายข้อสงสัยให้สังคมได้แล้วเรื่องจะเงียบเพราะมีหลายคนอาจจะต้องแอบหลบไปเลียแผลและเย็บหน้าเพราะไม่กล้าแถลงว่าตัวเองได้พลาดแต่งเรื่องใหญ่โตมอมเมาประชาชนเพราะต้องการยอดไลค์ยอดวิว #ปักหมุดรอชมท่าลงของบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายค่ะ #เรื่องนี้ต้องไม่เงียบนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าฝั่งของอาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยและนายอัจฉริยะและฝั่งบ้านพระอาทิตย์อย่างลุงสนธิของเราจะมีไม้เด็ดหลักฐานอะไรมาช่วยยืนยันว่าแตงโมได้ถูกฆาตกรรมจริงๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ